เงินที่มีมันอาจจะหมดหรือคนรักที่เคยรักกันดีมันก็เรียบร้อยนะครับเลิกลากันไปในหลักโหราศาสตร์นะครับเขาก็เรียกว่าดวงแตกก็เป็นทุกบาทอีกพอเจอปุ๊บโอ้โหหลงคนใหม่ๆไอ้คนเก่าๆมรณะไม่สนใจใยดีเลยมีเงินมีทองโอ้โหเผลอๆทำไปเล่นเปจนหมดอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพื่อนฝูงพี่น้องเดินทางเข้าสู่มุมอริมันก็คุยแล้วมันก็มีปัญหาการพยากรณ์นะครับดวงดาวในเดือนธันวาคม 2565 นะครับมีดวงดาวโยกย้ายราศีอยู่ทั้งหมด3ดวงด้วยกันนะครับดวงแรกคือมฤตยูนะครับโคจรถอยหลังพักราศี นะครับเข้าสู่ราศีเมษตั้งแต่วันที่1นะครับธันวา 2565 ดาวดวงที่2คือดาวพระศุกร์นะครับโคจรเข้าสู่ราศี ธนูได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับฝักตัวให้เป็นใหญ่ตั้งแต่วันที่8ธันวา 2565 และดาวสุดท้ายคือดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ ราศีธนูก็เป็นภพความสำเร็จชื่อเสียงสุภะของดวงเมืองตั้งแต่วันที่16นะครับธันวาคม 2565 มีดวงดาวโยกย้ายราศีส่งท้ายปี3ดวงด้วยกันย่อมส่งผลต่อ12ราศีดังต่อไปนี้ครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีตุลในเดือนธันวา 2565 นะครับหลงรักใหม่เก่าอาจลาสะเทือนเงินตราจนอาจหมดตัวเพื่อนฝูงรอบตัวเริ่มคุยขุ่นมัวสาเหตุที่พยากรณ์นะครับสำหรับลัคนาราศีตุลนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นโอ้โหอาจารย์ตุลแทบจะไม่มีดีเลยในภาพกว้างอ่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่ว่ามันก็ยังสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยรายละเอียดดังนี้นะครับสาเหตุที่ทายเป็นแบบนั้นเนื่องจากว่าดาวอังคารเป็นดาวเรื่องของเงินทองนะครับเจ้าเรือนปัตตนิกับเจ้าเรือนกระดุมพระโคจรเข้าสู่มุมมรณะนะครับมันแปลว่าเข้าสู่จุดตายดังนั้นเนี่ยเงินที่มีมันอาจจะหมดหรือคนรักที่เคยรักกันดีมันก็เรียบร้อยนะครับเลิกลากันไปสาเหตุเพราะอะไรก็เพราะว่า1ดาวมฤตยูเล็งดวงชะตา2ดาวราหูอันนี้ตัวแสบเล็งดวงชะตามันจึงทำให้ในหลักโหราศาสตร์นะครับเขาก็เรียกว่าดวงแตกก็เป็นทุกบาทอีกนะครับมันก็เลยลุ่มหลงคนใหม่ๆเพราะปุตตะแปลว่าใหม่ๆแปลกๆพอเจอปุ๊บโอ้โหหลงคนใหม่ๆไอ้คนเก่าๆมรณะไม่สนใจใยดีเลยมีเงินมีทองโอ้โหเผลอๆทำไปเล่นเปจนหมดอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงในประการต่อมาเพื่อนฝูงเริ่มคุยไม่ค่อยดีสาเหตุเพราะว่าตัวดาวพฤหัสบดีเป็นเรื่องของสหัชชะหรือเพื่อนฝูงวงศาคณาญาอะไรก็แล้วแต่เพื่อนฝูงพี่น้องเดินทางเข้าสู่มุมอริมันก็คุยแล้วมันก็มีปัญหา ไอตอนไม่คุยไม่มีปัญหาพอคุยปุ๊บเริ่มขุ่นๆมัวๆไอตรงนี้มันเป็นอีกจุดหนึ่งเว้นแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยทำงานเช่นทนายความใครเอาเรื่องปัญหามาปรึกษาให้คุณมาแก้อย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งเพราะโหราศาสตร์เขาใช้หลักเรื่องของดวงดาวเป็นตัวแก้ก็ได้ครับไม่ได้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างเดียวในขณะเดียวกันนะครับหลายคนบอกโอ้โหเงินก็ไม่ดีรักก็ไม่ดีแต่อย่าลืมนะครับตอนนี้สิ่งที่ดีคือดาวประจำตัวของคุณเองเนี่ยคือดาวพระศุกร์โคจรเป็น3แก่ดวงชะตาได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยนะครับหลายคนฟังแล้วเอ๊ะอาจารย์ที่พูดมาศัพท์มันงงเหลือเกินโอ้โหไหนจะปทุมเกณฑ์องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ไม่ค่อยเข้าใจคุณไม่ต้องกังวลนะครับเพราะเดือนนี้เนี่ยตัวผมจะเปิดสอนนะครับพยากรณ์พื้นฐานนะครับเรียกว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานโหราศาสตร์เลยเนี่ยมาฟังของผมแล้วจะเข้าใจอย่างแน่นอนนะครับปูพื้นตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับสำหรับใครที่มีพื้นฐานโหราศาสตร์ฟังตัวพื้นฐานที่เราได้เปิดสอนออนไลน์ผมว่าคุณจะได้เคล็ดในการตีความอีกเยอะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนนะครับจะได้ความรู้เพิ่มเติมแล้วถ้าถามว่าติดต่อยังไงดูยังไงนะครับเดี๋ยวทีมงานก็จะมีการขึ้นนะครับติดต่อทางช่องทางข้างล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น QR code หรือลิงก์ลองเข้าไปดูกันนะครับทีนี้เนี่ยตัวของปทุมเกณฑ์คือดาวพระศุกร์ของราศีตุลทำมุมเป็น3แก่ดวงชะตามันทำให้ตัวคุณเองนั้นนะครับสามารถผ่านผลเรื่องราวร้ายๆได้แต่ขอให้มีสติด้วยนะครับแล้วก็สามารถผ่านได้ยังไงเพราะตัวคุณเองเป็นมหาจักรในหลักโหราศาสตร์เขาบอกฝักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงต้องผัดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศพริ้งเพลงจึงมีให้ดีใจแปลว่าเหนื่อยหนักกระอักเลือดนิดนึงแต่ก็สามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไว้ได้นะครับด้วยการแก้ไขของตัวคุณเองเพราะตัวคุณยังคงมีเสน่ห์เป็นที่น่าเชื่อถือเป็นที่น่ายอมรับของคนอื่นๆด้วยที่ผ่านมานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือบทสรุปส่งท้ายปีของลัคนาราศีตุล 2565 ในเดือนธันวาคมครับ